เพราะอะไรสาวอเมริกันและแฟนหนุ่มชาวสเปน ถึงหลงรักเมืองไทย ถึงขนาดเรียกเมืองไทยว่าบ้าน แถมยังชวนพ่อแม่ของพวกเขามาเที่ยวที่เมืองไทยอีกด้วย เรามาหาคำตอบกันในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับยูทูบเบอร์สาวชาวอเมริกันและแฟนหนุ่มชาวสเปนของเธอนะครับ ได้เปิดช่อง YouTube ที่ชื่อ Natalie and Carl's Nomad Life for Me นะครับ ซึ่งในช่อง YouTube ของเธอเป็นคอนเทนต์แนวท่องเที่ยว ซึ่งเธอได้เดินทางไปหลายประเทศนะครับ และช่วงต้นปี เธอและแฟนหนุ่มได้ย้ายมาอยู่ที่ประเทศไทย โดยเธอเล่าว่าก่อนที่เธอและแฟนหนุ่มนั้นจะตัดสินใจมาอยู่ที่ประเทศไทย ทั้งสองคนก็เคยเดินทางมาที่ประเทศไทยแล้วก่อนหน้านี้นะครับ และทั้งสองคนนั้นก็รู้สึกชอบประเทศไทยนะครับ เธอจึงได้มาสมัครเป็นคุณครูสอนภาษาอังกฤษที่นี่ โดยเธอเล่าต่ออีกว่าที่เขาทั้งสองคนนั้นชอบประเทศไทย เพราะว่าอากาศร้อน ทั้งสองคนนั้นชอบอากาศที่นี่มากๆนะครับ พวกเขาไม่ชอบอากาศหนาว และนอกจากนั้นที่เธอเลือกกรุงเทพเพราะกรุงเทพนั้นเป็นเมืองที่สะดวกสบาย มีร้านค้าที่เปิดตลอด 24 ชั่วโมง และพวกเขายังบอกต่ออีกว่ามันเป็นสิ่งที่พวกเขาคิดถึงมากที่สุด เวลาที่พวกเขากลับบ้านเกิดไป เพราะเวลาที่พวกเขาอยู่ที่บ้านเกิด พวกเขาอยากหาอะไรกินตอน 5 ทุ่ม แต่ทุกร้านก็ปิดหมดแล้ว ถึงแม้ว่าจะเป็นวันอาทิตย์ ร้านส่วนใหญ่ก็จะปิด แต่ที่นี่เปิด 24 ชั่วโมง 365 วัน อย่างเช่น 7-Eleven นะครับ ไม่ใช่แค่กรุงเทพเท่านั้น ถึงแม้จะเป็นต่างจังหวัดก็มี 7-Eleven ด้วยเช่นกัน และนอกเหนือจากนั้นพวกเขายังบอกอีกว่า ถ้าเทียบคุณภาพชีวิตของที่เมืองไทยกับที่อื่นๆแล้วเนี่ย พวกเขาคิดว่าเมืองไทยนั้นดีกว่า เพราะสิ่งต่างๆนั้นราคาถูกมากๆ และพวกเขากำลังจะย้ายไปอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ที่ดีที่สุดเลย ที่พวกเขาทั้งสองนั้นคิดว่าไม่มีทางที่จะเช่าอพาร์ตเมนต์ที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกดีๆแบบนี้ ทั้งสระว่ายน้ำ ทั้งซาวน่า และยิม ในราคาเท่านี้ ในประเทศบ้านเกิดของพวกเขาได้นะครับ และสิ่งที่พวกเขาชอบมากที่สุดสำหรับประเทศไทยก็คือผู้คนครับ เพราะหลังจากที่พวกเขาได้ไปมาหลายประเทศนะครับ ในบางประเทศ พวกเขารู้สึกได้ถึงความไม่ต้อนรับคนต่างชาติ แต่ซึ่งพวกเขาไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้เลยที่เมืองไทย เพราะที่นี่ผู้คน friendly มากๆ
Another thing that we love about Thailand is just like Thai people. Like everyone's super welcoming. So we've both traveled like a bit and we've been to places where they're like not really welcoming of foreigners. But yeah, here everyone's so nice. And just like friendly here.
I don't know, everyone is so friendly. Yeah.
และอีกหนึ่งเหตุผลคือระบบขนส่งของไทยครับ มันสะดวกมากๆ พวกเขาไม่จำเป็นต้องมีรถยนต์เลย เพราะพวกเขาขึ้นรถไฟฟ้า รถไฟฟ้าใต้ดิน แต่ก็รู้สึกแปลกๆ ที่ทั้งสองอย่างนี้ไม่ได้ใช้ตั๋วร่วมกันครับ แต่พวกเขาก็เข้าใจได้นะครับ เพราะว่ามันคือคนละบริษัท และนอกจากนั้นกรุงเทพก็ยังเป็นเหมือนศูนย์กลางของเอเชีย ที่จะสามารถบินไปที่ไหนก็ได้อย่างสะดวกสบายครับ และในวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ พวกเขายังได้ออกไปเที่ยวนอกเมือง อย่างภูเขา ทะเล น้ำตก อุทยานแห่งชาติ หรือถ้าไม่อยากออกไปต่างจังหวัดก็ยังมีห้างเยอะมากๆด้วย ในกรุงเทพนะครับ คุณสามารถหาซื้อเสื้อผ้าที่ราคาไม่แพงที่ตลาดก็ได้ แล้วถ้าพูดถึงเรื่องของอาหารที่ไทยนั้นดีมากๆนะครับ พวกเขาชอบผลไม้ เขาซื้อผลไม้ที่ริมทางทุกวัน เพราะมันมีราคาถูก และทั้งหมดนี้คือเหตุผลที่พวกเขาย้ายมาอยู่ที่ประเทศไทยครับ และหลังจากที่พวกเขาอยู่ประเทศไทยมา 10 เดือน ได้เดินทางท่องเที่ยวไปทั่วประเทศไทย ทั้งสองคนหลงรักเมืองไทย และเรียกได้ว่าที่นี่คือบ้านของพวกเขา พวกเขาทั้งสองคนจึงได้เชิญพ่อแม่ของพวกเขามาเที่ยวที่ประเทศไทยด้วยครับ ซึ่งก็เป็นที่ประทับใจอย่างมาก โดยมีอยู่ช่วงหนึ่ง นาตาลีได้ถามแม่เขาว่า เป็นยังไงบ้าง ได้ขึ้น MRT ครั้งแรก
This is your first time on the metro, isn't it? The MRT.
Yeah,
How was it?
yeah. It was very good, very orderly, very clean. The way people line up, you're not going to see that in the States. It's a free for all.
Yeah. The lines are nice.
In the lines are very nice, they're very precise, and nobody pushes and shoves.
แม่ของเขาตอบว่ามันดีมาก ทุกอย่างดูเป็นระเบียบ ทุกคนเข้าคิวกัน ซึ่งคุณจะไม่ได้เห็นภาพแบบนี้ที่บ้านเกิดของเธอ ที่อเมริกา ที่กรุงเทพไม่มีการตะโกนหรือผลักกัน มันดีมาก หลังจากนั้นพวกเขาก็พาพ่อแม่ของพวกเขานะครับ เดินทางไปที่สวนลุมพินี ซึ่งพ่อแม่ของพวกเขานั้นตื่นเต้นมากนะครับ ที่ได้เห็นตัวเงินตัวทอง ซึ่งแม่ของนาตาลีนะครับ บอกว่านี่มันเหมือนที่ฟลอริดาที่ทั้งเมืองเต็มไปด้วยจระเข้แต่กลับกันที่นี่มีแต่ตัวเงินตัวทองดำผุดดำว่ายเยอะมากๆ และก็ได้เดินทางต่อไปยังสวนเบญจกิตินะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่สีเขียวใจกลางเมือง แม่ของนาตาลีนั้นบอกว่า มันทำให้เธอนึกถึงไฮไลน์ในนิวยอร์ก และพวกเขาก็ยังพาพ่อแม่ไปทานอาหารค่ำสุดหรูที่ร้าน Octave Rooftop Bar นะครับ ซึ่งพ่อแม่ของพวกเขาก็บอกว่าวิวบนดาดฟ้าของตึกนั้นน่าตื่นตาตื่นใจมาก ซึ่งวันต่อมาก็ได้ไปเยี่ยมชมวัด วัดพระแก้ว วัดโพ วัดอรุณ ไอคอนสยาม ล่องเรือเจ้าพระยาพร้อมทานอาหารค่ำบนเรือนะครับ และนอกจากนั้นพวกเขาก็ยังมีchallenge โดยให้พ่อแม่ของทั้งสองคนลองทานผลไม้ไทย ที่มีทั้งมะละกอ ฝรั่งสีเขียว ฝรั่งสีแดง น้อยหน่า ลองกอง ลำไย และผลไม้ที่พ่อแม่ของทั้งสองคนไม่เคยเห็น ก็คือสละ และผลไม้สุดฮิตที่คนต่างชาติชอบลองนะครับ นั่นก็คือทุเรียนครับ ซึ่งพ่อของนาตาลีได้บอกว่า ถ้าพูดถึงเรื่องกลิ่นของทุเรียนแล้วเนี่ย ที่เคยได้ยินมากลิ่นจะค่อนข้างแรง แต่เขาพบว่ามันก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้น และแม่ของนาตาลียังบอกอีกว่า ผลไม้ทั้งหมดนี้ เธอไม่ชอบสละที่สุด แต่ที่เธอชอบที่สุดก็คือทุเรียนและมะละกอ ส่วนพ่อของเธอบอกว่าชอบลองกองและสละ ส่วนแม่ของฝ่ายชายบอกว่าชอบลองกองมากที่สุด แต่ไม่ชอบสละ ส่วนพ่อของฝ่ายชายนั้นบอกว่าชอบทุกอย่างเลยครับ และปิดท้ายด้วยการพาไปช้อปปิ้งที่สวนจตุจักรนะครับ ซึ่งพ่อแม่ของทั้งสองคนนั้นชอบมากครับ และนอกจากนี้นะครับ ช่องนาตาเลียนคาวส์ยังได้รีวิวสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในเมืองไทยมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่ เชียงราย หัวหิน สมุย หรือสถานที่ท่องเที่ยวในกรุงเทพอีกด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจลองเข้าไปให้กำลังใจพวกเขาทั้งสองคนกันได้นะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆชมแล้วมีความรู้สึกยังไงกันบ้างครับ ที่คนต่างชาติพูดถึงเมืองไทยแบบนี้ ทุกคนสามารถแสดงความคิดเห็นได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ